เห็นว่าคนก็มีความสนใจหลายนะเนาะ คนก็เต็มเนาะแต่ว่าเพิ่นมี สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่ช่องบ่าวนาchannel มื้อนี้เนาะบ่าวนากำลังสิพาทุกคนเนาะมา ชมบรรยากาศวัดพระแก้วนะเนาะปี2023เนาะ แล้วบ่าวนาสิพาทุกคนมาชมบรรยากาศเนาะว่ารอบๆวัดพระแก้วเป็นจังได๋แน่เนาะแล้วก็ สิมาเบิ่งเนาะอุโมงค์ที่เพิ่นเปิดใหม่เนาะเพิ่นว่าเพิ่นเปิดใหม่เนาะว่าสิเป็นจังได๋เนาะ ซึ่งบ่าวนาก็ได้เดินทางมาทาง รถไฟฟ้า MRT เนาะ ถ้าบ่ได้สิมาก็สามารถมาได้นะเนาะ สามารถมาลงอยู่สนามไชยเนาะแล้วก็ย่างตรงมาเลยนะเนาะ สามารถย่างตรงมาเลยเนาะมันก็ เพิ่นก็สิย่างมาถึงเลยเนาะถึงวัดพระแก้วเลยเนาะใกล้ๆพี่น้องใกล้ แห้งเลย ข้างนั้นจะเป็นสนามหลวงเนาะพี่น้องเนาะ ว้าพี่น้องคนหลายแห้งเลยเนาะพี่น้องเนาะ คนหลายแห้งเลยเนาะคนเต็มเลยเนาะ ว้าตัว อุโมงค์นาคพลานนะเห็นเนาะ โอเค นี่เป็นอุโมงค์นาคพลานนะเนาะ น่าจะเป็นอุโมงค์ที่เพิ่นเปิดใหม่นะเนาะ ว้าวพี่น้อง เป็นอุโมงค์เปิดใหม่นะพี่น้องเนาะ อ๋อ สุดยอดเลย คนก็มาถ่ายรูปลายนะพี่น้องเนาะ แล้วก็เพิ่นสิบอกความเป็นมาเนาะของ ประตูวิเศษชัยศรีอ๋อพี่น้อง สุดยอดความอลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย สุดยอดแห้งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิเพิ่งน่าสิเพิ่งเปิดมั้ง เนาะหรือจังได๋นี่แหละ น่าสิเพิ่นเปิดเนาะแล้วก็ เพิ่นก็เอารูปแบบสมัยก่อนเนาะมาติด แบบว่า รูปภาพสมัยก่อนนี่เรียกว่ารูป คลองแสนแสบจังซี่นะ บอกเลยพี่น้องแอร์เย็นเจี๊ยบเลยเนาะ คนก็เขามาส้มลายแห้งเนาะเนาะ บรรยากาศก็สุดยอดเลย ดูแบบ สะอาดสะอ้างนะเนาะ สุดยอดอลังการงานสร้างเลย บอยพี่น้องบรรยากาศแบบสวยงามแห้งเลยเนาะ คืนแบบ สวยงามพี่น้องเปิดเอี่ยมๆเลยนะเนาะแบบบรรยากาศแบบว่า บรรยากาศแบบคึกคืนนะเนาะ แบบที่มีเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะเพิ่นมาดูแลความปลอดภัยเนาะ อ๋อ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย วันหน้าก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ วันหน้าก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะเพิ่นสิมีแบบว่า ประตูออกได้หลายทางเนาะเพิ่นเนาะว่าจะเป็นทางนี้ก็จะไปทางแบบว่า ศาลหลักเมืองหรือ พระบรม มหาราชวังเนาะ ทางนี้เนาะไปได้ทางพระบรมมหาราชวังเนาะแต่กับไปอีกทางหนึ่งก็จะเป็นแบบทางออกของ ลายบอลเนาะเนาะทางออกเนาะ แต่อุโมงค์ยอมรับเลยอุโมงค์ใต้ดินแบบใหญ่แห้งอะไรเนาะ แล้วก็เย็นสบายเนาะมันน่าอยู่ได้นี้เบิดมือก็ยังอยู่ได้เนาะ สุดยอดเนาะ สุดยอดความอลังการเนาะ สุดยอดความอลังการเนาะแล้วที่มีเจ้าหน้าที่เนาะเพิ่นดูแลความปลอดภัยเรียกว่า ความเรียบร้อยเนาะ ลายอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นแบบบรรยากาศแบบ บนหน้าจักสิเว้าเลยพี่น้องแบบทับใจเลยรู้สึกแบบสุดยอดเลย ยอดอลังการงานสร้างเลย โอ้ เย็นสบายเลย สุดไปเลยพี่น้อง คนก็หลายเนาะ แต่ว่าสิมีคือบ่น่าว่าอะไรมีภาพเก่าๆสมัยแบบ ก่อนสินะแบบติดไว้เนาะติดไว้ให้เฮาเบิ่งว่าสมัยก่อนเป็นจะได้อะนะ มันน่าเงิดกันเนาะไปเจาะอยู่ข้างล่างนี่ข้างล่างใต้แบบ ใต้ล่างเลยนะแบบ เพิ่นให้เขามาแบบฟรีเนาะเนาะบ่ได้มีเสียค่าหยังเลยเนาะ นี่แหละคือจุดประสงค์ที่ว่าน่าสิมาเนาะ ป้อมมหาการ ของรอบกรุง เป็นแบบว่าภาพเก่าๆสมัยหลาย สิบปีที่แล้วเนาะมาให้เบิ่งเนาะรวมเป็น100 ปีแล้วบ่จักบางภาพเนาะ บางพื้นนะแม่เนาะเพิ่นออกแบบแบบนี้เนาะสวยงามเลยเนาะคณะก็เป็นประชาสัมพันธ์เนาะแบบว่าเฮาบ่จักหยังเอาไปถามเพิ่นได้เนาะ บรรยากาศ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งเด้เนาะสวยงามเลย แล้วก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องเลย แล้วก็ยังแบบเอี่ยมๆเลยยังใหม่ๆเลยเนาะ เห็นว่าคนก็มีความสนใจหลายนะเนาะ คนก็เต็มเนาะแต่ว่าเพิ่นมี ห้องน้ำบริการนะเนาะใต้ เพิ่นมีห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชายนะเนาะ บริการ แต่คนฝั่งนี้คนหลายนะเนาะ นี่ก็เป็นแผนที่ของกรุงรัตนโกสินทร์นะเนาะ แต่ว่า เป็นแบบแผนที่เมืองสมัยก่อนเนาะพี่น้อง เนาะถ้าผู้ใดอยากมาเนาะก็ ที่จริงแล้วบ่น่าบ่แน่ใจเนาะว่ารถยังผ่านแน่เนาะแต่ว่ามันที่แน่สาย43ผ่านนะมันเนาะ หรือสิแบบสะดวกสบายเลยก็ผู้ใดอยู่ไกลกับแบบว่า MRT ก็เนาะก็มาลง รถไฟใต้ดินนั่นแหละแล้วก็มาลง สถานีสนามไชยเนาะ แล้วก็ออกประตูหนึ่งเนาะออกประตูหนึ่งแล้วก็ย่างมาเรื่อยๆเนาะ ย่างออกมาจน ตรงมาเลยนะเอาง่ายซะแล้วก็สิเห็นเนาะ แล้วเฮาอยากเขามาวันนี้ก็ไปลง เป็นหน้าพระลานนะพี่น้อง เฮาลงอุโมงค์มาปุ๊บแล้วก็สิเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละ เอี่ยมใหม่เอี่ยมแบบสะอาดแห้งเลยพี่น้องแบบใหม่เลยเอี่ยมเลยนะ แอร์นี่เย็นเจี๊ยบเลยแหละพี่น้องเอ้ย วันหน้าบ่อยากสิพันละหน้า วันหน้าก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนเนาะมาเบิ่งมาเห็นนำกันเนาะว่า แบบวันหน้าเว้านี่มันสิเกินความเป็นจริงหรือว่าเว้าเวอร์เกินไปเนาะ ให้มาสัมผัสเองเนาะสำหรับวันหน้าคิดว่า เป็นสถานที่ที่สุดยอด แล้วก็เป็นสถานที่ที่บ่น่าบ่เคย เห็นมาก่อนแบบนี้เนาะอยู่ใต้ดินนั่นนี่พี่น้อง แบบ อยู่ใต้วัดพระแก้วเลยมั้งนี่เนาะบ่าวนาสิฮู้เนาะน่าจะเป็นอยู่ใต้วัดพระแก้วเลยเนาะ แล้วเพิ่นจะมีหลายทางออกนะพี่น้องแบบว่าทางไปทางสนามหลวงไปทาง กรมศิลปากรนี่ประตู1ประตู2ไปทาง ท่าเรือท่าช้างนี่ก็ไปได้นะเนาะเขามาในอุโมงค์เนาะมีลายแยกเนาะและที่สำคัญเนาะ เพิ่น บริการ ห้องน้ำในข้างในนะมีห้องน้ำด้วยเนาะบัดนี้เนาะก็สะดวกสบายแล้วก็สุดยอดอลังการงานสร้างเลยเนาะ สุดยอดเนาะบ่าวนา เดี๋ยวบ่าวนาสิลองย่างไปทางสนามหลวงเนาะสิเป็นจังไดนะแม่เนาะ บรรยากาศเราก็เป็นอย่างนี้เนาะเพราะว่าอยู่ใต้ดินเนาะเราต้อง เอายื่นมาได้เรืออย่างเงี้ยไปเนาะ เห็นไปปุ๊บโผล่สนามหลวงเลยเนาะพี่น้อง ก็ มาโผล่สนามหลวงเลยเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นสนามหลวงเนาะ ซึ่งบ่น่าได้ลงทางนั้นเนาะบ่น่าได้ลงไปทางนั้นเนาะ บ่น่าได้ลงไปทางนั้น ทางนั้นเนาะทางใกล้ๆพุ่นเลยบ่น่าได้ลงทางนั้นเนาะแต่ว่า บ่น่ามาโผล่ ทางนี้เนาะ ทางนี้ทางนะอุโมงค์นะ อุโมงค์หน้าพระลานเนี่ยเนาะ บ่น่ามาโผล่ทางนี้เนาะ กะเดี๋ยวสิลองย่างไปเล่นสนามหลวงเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว้าพี่น้องหญ้าเขียวสวยงามแฮงเลยเนาะ คนก็หลายเนาะเย็นสบายเนาะแบบเพิ่นรดน้ำเลยบ่รดน้ำตลอดเวลาเลยบ่จังได๋ แบบสนามหลวงนี่ก็เป็นสถานที่ที่สำคัญเนาะพี่น้องก็แบบว่า เพิ่นมีพิธีหยังสำคัญสำคัญนะเพิ่นก็สิมาจัดอยู่เนาะเพราะว่าเป็นสถานที่กว้างใหญ่แฮงเลยพี่น้อง เลี้ยวสุดลูกหูลูกตาพุ่นเนาะ ทางฝั่งนั้นก็สิเป็นที่เฮาย่างมาเมื่อกี้นี่พี่น้องเป็นของ เป็น เสาหลักเมืองเนาะฝั่งตรงข้ามเนาะคนย่างหลายเลยแม่นเนาะ เป็นทางเสาหลักเมืองเนาะคนย่างหลายแท้เนาะ แถวนี้เป็นสถานที่ที่บ่น่าแบบ มาแล้วบ่น่ารู้สึกว่า โอเคเลยล่ะพี่น้องแบบสุขใจสุขกายได้บ่ฮู้เนาะ คนมันหลายก็จริงเนาะแต่ว่าเฮามันก็มีบ่อนที่แบบว่ามันกว้างขวางนะพี่น้อง มันมีบ่อนที่ให้เฮาแบบว่ามายืนแบบ ตากลมชิลๆเลียวเบิ่งนกพิราบเนาะพี่น้องเนาะ เขายังอยู่หน้าพระแก้วเขายังอยู่ในสนามหลวงอยู่ในทางหน้าวัดพระแก้วอยู่นะเนาะ มื้อนี้บ่าวนาก็ยังสิบ่ได้เข้าเด้อพี่น้องเอ้ย บ่าวนาเคยเข้าไปแล้วเนาะ ถ้าบ่ได้อยากเห็นคลิปก็ลองไปเบิ่งเนาะคลิปที่บ่าวนาไปวัดพระแก้วเนาะ ที่พาพ่อบ่าวนาไปนั่นแหละ บรรยากาศดีพี่น้องมีกบมะขามหลายๆนะเอากบมะขามมาปลูกเลยพี่น้อง คลิปนี้บ่าวนาหาสี ยาวเด้อพี่น้องเนาะ หาสียาวเนาะ ตอนนี้บ่าวนาก็สิย่างกลับไปนะพี่น้องเนาะสิย่างไป กลับห้องกลับหอบ่าวนาคือเก่าคือเดิมบ่าวนาก็มาชมบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศเนาะ อยู่ที่ วัดพระแก้วหรือสนามหลวงเนาะช่วงปีใหม่เนาะ เต็มเลยคน ซึ่งบ่าวนาก็บ่ได้เข้าไปข้างในเนาะเพราะว่าบ่าวนาเคยเข้าไปแล้วเนาะ มีคน พี่น้องเลยข้างล่างบ่าวนา เต็มเลย มีแต่ชาวต่างชาติ คนต้องขามมันจะเป็น เจ้าพ่อหลักเมืองนะเพื่อนเนาะศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนาะ แล้วก็เป็นถนนสนามไชย ทางนี้สิเป็นถนนสนามไชยนะเนาะ แล้วก็ คนก็เริ่ม แบบแฮงคำแฮงคนมาหลายนะแบบเนาะ แต่บ่น่าก็สิกลับแล้วบัดนี้บ่น่าแบบ เที่ยวพ่อยเนาะก็เก็บภาพบรรยากาศ คร่าวๆเนาะให้เพื่อนๆได้เบิ่งเลยนะเพื่อนเนาะ ตอนนี้บ่น่ากำลังสิย่างกลับไปที่ MRT เนาะ MRT สนามไชยเนาะ คนก็ย่างมาหลายเนาะแต่ว่าหน้าย่างกลับมา สุดยอดเลย โอเคนะเนาะบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่น่าก็สิได้กลับห้องแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกันนะพอกันใหม่เนาะ ถ้าพี่น้องอยากให้บ่น่าไปเบิ่งอยู่ไสก็คอมเมนต์มาเว้าจ้าพูดคุยกันได้เนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะบ่น่าก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย